พี่พี่คุมผมพี่พี่คุมของพี่ให้ได้ก่อน ไปคุมของคนเอง คุมคนของตัวเองให้ได้ก่อน ทำไม ทำไม ของเองนี่เป็นดินของผมใช่ดินของเขาของประชาชน ไปไปไม่ต้องทำเขาไปไปไปตัวเองนี่มาเอาทำไมไปไปไปคนของคุณออกไป ไปใจไป ไปไปไป ไปต้องไปก่อนเนี่ย คุณคนเราไม่ได้ไม่ได้เหรอ
ไปก่อน ไปเอา มันไม่ใช่หน้าที่พวกคุณมาคุยหรอกไปเอารัฐบาลคุณมาคุยนู่นไป ไปเอาเจ้าที่รัฐมาคุยกันดีกว่าอย่างนี้มันไม่จบไป
เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็มีตายมีเจ็บกันบ้างอุปสรรคกีดขวาง เราต้องข้ามมันไปให้ได้ นี่แหละรสชาติของชีวิต เราเป็นคนกำหนดทางเดิน อย่ามัวแต่หลงเพลิดเพลิน กับภาพลวงตา เส้นทางลูกผู้ชาย มันก็ต้องมีพลั้งพลาดกันบ้างแต่อย่ามาท้า